สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่กับ TanThames อีกแล้วนะครับและวันนี้ผมจะมาทำการจัดอันดับเรนเจอร์ตัวแท้งหรือเรนเจอร์ตัวยืนนั่นเองครับนิยามของเรนเจอร์ตัวยืนของผมนั่นก็คือตัวที่ยืนข้างหน้าเอาไว้รับสกิลรับการโจมตีจากฝั่งตรงข้ามนะครับเรนเจอร์ตัวยืนของผมขอเป็นระยะใกล้เป็นแบบระยะยืนน้อยๆนะครับระยะที่มากกว่า100ขึ้นไปขอไม่นับเป็นตัวยืนในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับเนื่องจากยืนห่างเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาจัดฟิลเตอร์สายพลังก่อนแต่ขอย้ำกันอีกครั้งว่าสายพลังทุกตัวไม่ใช่ว่าจะเป็นเรนเจอร์ตัวยืนนะครับเรนเจอร์ตัวยืนก็ขอย้ำกันอีกทีว่าเป็นเรนเจอร์ที่ยืนหน้านะยืนหน้าหน้าเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันดับ 10 นั่นก็คือโคนี่นักเรียนนะครับเป็นสายพลังธาตุน้ำสกิลแรกนะครับ buff อมตะ 4 วินาทีแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายภาพและป้องกันเวท 24,000 หน่วยนะครับซึ่งผมมองว่าไอ้เพิ่มพลังป้องกันกายภาพและกันเวทอันเนี้ยมันเป็นสกิลที่ไม่ค่อยจะเห็นผลสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าสกิลแรกที่เห็นผลชัดเจนนั่นก็คือการ buff อมตะให้กับพรรคพวกนะครับความกว้างสกิล1อยู่ที่ 330 จุดนะครับซึ่งถือว่าเป็นระยะ buff ที่พอใช้ได้เลยครับสกิลที่2นะครับยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวกหรือที่เรียกกันว่าล้าง buff เสียนั่นเองครับถึง 4 วินาทีแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตหรือเกราะเลือด 400% 7 วินาทีแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับหรือที่เรียกกันว่าฮิวเลือด 60% ของพลังชีวิตต่อ 1 วินาที 7 วินาทีเลยนะครับสกิลนี้ buff กว้างอยู่ที่ 310 จุดซึ่งถือว่าเป็นความกว้างที่ผมมองว่ายังโอเคอยู่ครับสกิลติดตัวของมันเป็นสกิลคาเฟอีนหรือว่าเอาไว้ต่อต้านบอส raid ที่หลับสนิทนิทราใส่เรานะครับอันนี้ผมก็มองว่าเป็นสกิลติดตัวที่ธรรมดาไปหน่อยนะครับและสกิล hyper ก็คือต่อต้านพายุฝนหรือที่เรียกกันว่าพัดไม่ไปนั่นนะครับเพิ่งถือว่าเป็นตัวยืนที่ดีมากๆเลยนะครับพัดก็ไม่ไปแถมยังมีอมตะแล้วก็ฮิวเลือดแถมระยะยืนอยู่ที่ 50 เป็นตัวแท้งชั้นดีเลยสายฟรีสามารถเปิดตามหาได้ที่ตู้กาชาไม่ว่าจะเป็นตู้กาชาธรรมดาหรือจะเป็นตู้ 9 ปีที่มีอยู่ตอนนี้ก็สามารถเปิดหาโคนี่นักเรียนเอามาปั้นมาใช้เป็นตัวยืนได้นะครับมีทั้ง buff อมตะแล้วก็ฮิวเลือดอย่างที่บอกไปข้างต้นผมก็เลยมอบอันดับ 10 ให้กับโคนี่นักเรียนนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่อันดับ 9 เลยนะครับซึ่งอันดับ 9 ของเรานั่นก็คือเมลิโอดัสครับเป็นตัวที่เก่านิดนึงเป็นสายพลังธาตุไม้ สกิลแรกนะครับ ยกเลิกอมตะทำให้ศัตรู stun หรือชะงัก สร้างความเสียหายถึง 2,000% อันนี้ผมจะบอกให้ว่าตอนสมัยที่เมลิโอดัสมาใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งทิ้งช่วงมาเป็นปีเนี่ย ความแม่นยำของสกิลเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่นยำทุกท่าแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าผลทดสอบจะเป็นยังไง แต่ว่าสกิลนี้ก็เอามาเขาเรียกว่าทำ damage ให้ศัตรูไม่ได้หวังพึ่ง damage แต่ว่าสามารถนำมาป่วนศัตรูด้วยการทำให้ศัตรูชะงักนะครับ ความกว้างของสกิลอยู่ที่ 350 จุด ซึ่งถือว่าระยะสกิลดีมากๆครับ เอามาป่วนฝั่งตรงข้ามได้ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็ยังสามารถนำมาใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนสกิลที่ 2 นะครับ เพิ่มพลังชีวิต 400% แล้วก็หลบทักษะ 60% แล้วก็ต้านสกิล 60% ความกว้างอยู่ที่ 270 จุดนะครับอาจจะ buff แคบไปนิดนึง ส่วนสกิลติดตัวนะครับ ก็จะเป็นความสามารถกลุ่มนะครับของ 7 บาป แล้วก็สกิล hyper เนี่ยผมก็มองว่าดีมากๆ นั่นก็คือฟื้นพลังครับ ถ้าเกิดเมลิโอดัสตายเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่มันจะฟื้นขึ้นมาด้วยพลังชีวิตถึง 70% แล้วก็ยืนตีศัตรูต่อนั่นเองครับระยะยืนอยู่ที่ 65 จุดนะครับ ผมก็เลยมองว่าตัวนี้เป็นตัวแท้งชั้นดีเลยนะ มีทั้งสกิลป่วนแล้วก็มี buff หลบ buff ต้าน buff เกาะเลือด โอ้โห แถมฆ่ามันตายปุ๊บยังมีโอกาสที่มันยังฟื้นมายืนแท้งต่อให้กับทีมของเราแถมยังใช้แร่เพียงแค่ 1,230 ซึ่งผมก็มองว่าใส่เกียร์ลดแร่สัก 1-2 จุดเนี่ยก็ไม่แบกแร่ทีมมากเกินไปนะครับ ผมก็เลยเอาเมลิโอดัสมาอยู่ที่อันดับ 9 นั่นเองครับต่อมามาอยู่ที่อันดับ 8 ของเรานะครับ อันดับ 8 ของเราผมก็ขอมอบให้กับ Goblin Slayer นะครับ เป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับ สกิล1นะครับ buff อมตะฟื้นฟูพลังชีวิต 30% แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตอีก 250% นะครับ โอ้โห ผมมองว่าเป็น buff ที่ครบเครื่องมากๆเลยนะ มีทั้ง buff อมตะฮิวเลือดเพิ่มพลังชีวิตนะครับ ซึ่งสกิล1กว้างอยู่ที่ 335 จุดนะซึ่งผมก็มองว่า buff ความกว้างกำลังดีเลยครับ สกิลที่2นะครับ เป็นสกิล damage ยกเลิกอมตะของศัตรูแล้วก็เปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุและสร้างความเสียหาย 30 เท่านะครับการเปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุเนี่ยผมจะมองว่ามันเป็นนามธรรมเป็นหน่อยยังไม่เห็นผลชัดเจนมากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนสกิลนี้มีความกว้างอยู่ที่ 300 จุดนะครับผมก็มองว่าไอ้กลางๆนะเป็นสกิล damage ที่ความกว้างยังพอใช้ได้อยู่นะครับและก็ความสามารถติดตัวครับเป็นความสามารถกลุ่มของ Goblin Slayer แล้วก็ความสามารถ hyper ของมันนะครับก็เป็นเฮือกสุดท้ายนะครับก็คือถ้าเกิดเรนเจอร์ตัวนี้ถูกกำจัดมันก็จะติดเฮือกสุดท้ายก็คือเรนเจอร์ตัวนี้จะเป็นอมตะแบบยังไงก็ตีไม่เข้านะครับเป็นเวลา7วินาทีแถมพลังชีวิตระหว่างที่มันอยู่ในเฮือกสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีพลังโจมตีมากขึ้นด้วยนะครับผมก็เลยให้ตัวนี้เป็นตัวแท้งที่ดีมากๆเลยนะอยู่ที่ระยะยืนอยู่ที่55จะบอกให้ว่ายืนใกล้ชิดติดศัตรูมากๆเลยนะครับแล้วเวลามันตายเนี่ยยังมีทางด้านของเฮือกสุดท้ายที่ยังยืนแข็งค้ำให้ทีมอยู่แล้วก็ skill 1เนี่ยก็ยังส่งเสริมตัวมันมากๆโดยการ buff อมตะแล้วก็ฮิวเลือดแถมยังเพิ่มเกราะเลือดให้กับตัวเองอีกนะครับแต่ว่าติดที่ใช้แร่ค่อนข้างจะมากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีลดแร่3จุดเนี่ยผมก็มองว่า 1,830 ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนครับผมก็เลยมอบอันดับที่8ให้กับ Goblin Slayer ไปนะครับส่วนอันดับที่7นะครับผมขอมอบให้กับ Moon Baseball นะครับMoon Baseball เป็นพลังธาตุมืดใช้แร่อยู่ที่ 1,520 ก็แร่อยู่ที่ประมาณกลางๆนะครับค่อนไปทางสูงเลยสกิลแรกนะครับเป็นขัดขวางฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,600% แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับสกิลนี้จะไม่มียกเลิกอมตะนะครับสกิลกว้างอยู่ที่350 จุดโอ้โห350 จุดนี้ถือว่ากว้างพอใช้ได้เลยนะครับสกิลที่2นะครับเป็นสกิล buff อมตะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 320% แถมยังเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อีก 180% นะครับซึ่งผมก็มองว่าสกิลเนี่ยมันดีมากๆแถมมันยัง buff หน้าป้อมอีกเพราะฉะนั้นเวลามันปล่อยออกมาเนี่ยมันก็สามารถพาเพื่อนเข้าตำแหน่งเพื่อโจมตีฝั่งศัตรูได้นะครับผมก็มองว่าเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยที่ผมให้มันอยู่ที่อันดับ7นะครับเพราะว่านี่เลยสกิล2เพราะว่ามันสามารถ buff วิ่งแล้วก็ buff อมตะเพื่อให้เพื่อนเข้าตำแหน่งและไปโจมตีศัตรูได้อย่างรวดเร็วนะครับส่วนสกิลติดตัวนะครับเป็นขัดขวางการชาร์จขีปนาวุธอันนี้ผมก็มองว่าธรรมดามากๆและสกิล hyper เป็นขัดขวางการสร้างเรนเจอร์ของศัตรูก็คือตัวนี้ถ้าเกิดถูกปล่อยออกมาเป็นจำนวนมากมันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยปล่อยตัวช้าลงหรือว่าตัวหนืดนั่นเองครับ ผมก็เลยให้ Moon Baseball เป็นอันดับที่ 7 ไปนะครับเรามาต่อกันที่อันดับ 6 ดีกว่าอันดับ 6 ผมขอมอบให้กับโยนะครับโยเป็นพลังธาตุไฟนะครับสกิล1นะครับเป็นสกิลที่เพิ่มการต้านทักษะ 40% แล้วก็ยกเลิก buff เสียของพรรคพวกแล้วก็สร้างอมตะนะครับสกิลนี้มีความกว้างอยู่ที่ 360 จุดนะครับ ซึ่งถือว่ากว้างพอใช้ได้เลย สกิลนี้นะครับมีการต้านทักษะแถมยังสร้าง barrier แล้วก็ล้างผลลัพธ์ด้านลบผมก็มองว่ามันดีมากๆเลยนะครับ ส่วนสกิลที่2นะครับเป็นสกิล damage ยกเลิกอมตะของศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,600% แล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูของศัตรูนะครับ สกิลนี้มีความกว้างอยู่ที่ 310 จุดนั่นเองครับสกิลติดตัวนะครับก็จะเป็นสกิลกลุ่มนะครับเป็นเรื่องของชาแมนคิงนะครับและก็สกิล hyper ที่เป็น meta อยู่ตอนนี้นั่นก็คือหยุดเวลา 5 วินาทีนะครับก็คือเรนเจอร์ตัวนี้ถ้าเกิดถูกปล่อยออกมาแล้วมันยังยืนได้อยู่ใน 10 วินาที ความสามารถนี้ก็จะปรากฏก็คือจะหยุดเวลาไม่สามารถทำให้ศัตรูปล่อยตัวได้ภายใน 5 วินาทีนะครับ ตัวโยเนี่ยที่ผมให้มาอยู่อันดับ 6 นะครับ เพราะว่ามันมีค่าแฝงที่มันอึดเป็นพิเศษนะครับ มันยืนนานแบบมันจะมีทั้งหลบทั้งต้านที่แบบมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ามันสามารถยืนได้นานนะครับ แถมยังมีสกิล1ที่ buff ต้านสกิลทำให้มันยิ่งยืนนานเข้าไปอีก ก็คือแบบสกิลที่ศัตรูยิงมาก็จะเบาลง เพราะว่าการ buff สกิลแรกของโย แถมโยยังใช้แร่เพียงแค่ 1,230 ซึ่งถือว่าน้อยนะครับใส่แร่ลดแร่1จุดหรือ 2 จุดก็เพียงพอต่อการเรียกออกมาใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่อันดับ 5 กันเลยดีกว่าครับ อันดับ 5 ของเรานะครับก็คือ Brown Golden นะครับหรือที่เรียกกันว่า Brown NFT นะครับเป็นสายพลังธาตุแสงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่หายากมากๆนะครับไม่ค่อยเห็นคนใช้ผมว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันหายากมากๆ แต่ว่ามาดูสกิลของมันเลยดีกว่าครับ สกิลแรกนะครับยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็สร้างความเสียหายอีก 3,000% นะครับสกิลนี้กว้างอยู่ที่ 350 จุด โอ้โห มัน status ดีมากๆ ทั้งยกเลิกอมตะ stun แล้วก็สร้างความเสียหาย 30 เท่า แถมยังมีความกว้างอยู่ที่ 350 จุด โอ้โห อันนี้แค่สกิลแรกนะครับ ส่วนสกิล2นะครับ สร้าง barrier หรือที่เรียกกันว่า buff อมตะ แล้วก็ buff หลบ แล้วก็ buff วิ่ง 150% นะครับอย่างที่ผมบอกไปสายพลังของผมเนี่ยอยากจะให้แบบมันมี buff พวก buff วิ่งเนี่ย เพราะว่ามันจะได้พาเรนเจอร์ของฝั่งเราเนี่ยเข้าตำแหน่งเร็วๆนะครับ ความกว้างของสกิลนี้นะครับอยู่ที่ 300 จุดซึ่งถือว่ายังไม่กว้างมากแต่ว่าก็ยังเป็นเกณฑ์ที่พอใช้ได้อยู่นะครับ สกิลติดตัวของมันนะครับก็คือสร้างร่างโคลนนะครับ การที่กดเรียกเรนเจอร์ 1 ครั้งมีโอกาสที่เรนเจอร์จะออกมาพร้อมกันถึง 2 ตัวนะครับ และสกิล hyper ของตัวนี้นะครับก็คือแร่หนืดนะครับ ถ้าตัวนี้ถูกปล่อยออกมาเป็นจำนวนมาก เวลาแร่มันวิ่งเนี่ยมันก็จะวิ่งช้าลงนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถอัพขึ้นเป็น 9 ดาวเพื่อเอาความสามารถ 9 ดาวที่เด่นๆความสามารถ 9 ดาวที่เด่นที่สุดที่ผมมองเอาไว้ก็คือ last attack หรือว่าโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเรนเจอร์ตัวนี้ตายนะครับ มันก็จะสุ่มติดสกิล1กับสกิล2สุ่มติดสัก1สกิลขึ้นมาใช้งานก่อนมันตายนะครับตัวนี้ใช้แร่เยอะสักนิดนึง 2,600 หน่วยนะครับควรมีลดแร่3จุดนะครับแล้วลดแร่ 1-2 จุดผมบอกเลยว่ามันไม่พอนะครับมันค่อนข้างจะกินแร่มากๆขอแนะนำเป็นลดแร่3จุดดีกว่าครับ ผมก็เลยให้ตัวนี้เป็นอันดับที่ 5 นั่นเองครับต่อไปเราก็มาอยู่กันที่อันดับที่ 4 นะครับก็คือเอเลนนะครับต้องบอกก่อนว่าเอเลนเนี่ยเป็นเอเลนตัวใหม่นะครับเป็นสายพลังธาตุไม้สกิล1นะครับเป็นสกิลไฮไลท์ของมันเลยก็ว่าได้นั่นก็คือเคลื่อนที่ไปยังกองทัพของศัตรูแล้วก็ยกเลิกอมตะของศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหายถึง 3,600% นะครับส่วนสกิลที่2นะครับก็คือ buff อมตะ เพิ่มพลังชีวิต 400% แล้วก็เพิ่มหลบทักษะอีก 60% นะครับความกว้างของสกิล1นะผมขอบอกไว้ก่อนว่าอยู่ที่350จุดและสกิล2อยู่ที่320จุดนะครับ ซึ่งตัวนี้คือผมก็ไม่อยากจะเอามาติด tier list หรอกนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเรนเจอร์สายพลังเนี่ยผมอยากเอามาเป็นตัวยืนมากกว่าแต่ขอบอกเลยว่าตอนนี้เอเลนตอนนี้เนี่ยผมขอบอกเลยว่ามาแรงแซงทางโค้งสุดๆเลยจะไม่ใส่ก็กระไรอยู่ก็เลยขอเอามาเป็นตัวพิเศษที่แบบเป็นตัวข้ามนะครับ แล้วก็มาดูสกิลติดตัวนั้นก็คือสกิลกลุ่มนะครับของฝ่าพิภพไททัน2แล้วก็สกิล hyper นะครับก็เป็นสกิล meta highlight อยู่ตอนนี้นั่นก็คือหยุดเวลา5วินาทีนะครับและสามารถอัพขึ้นเป็น9ดาวเพื่อเอาความสามารถฟื้นพลังนะครับผมก็มองว่าฟื้นพลังเนี่ยก็เด่นที่สุดแล้วนะครับไม่หรือไม่ก็อาจจะเป็นพายุน้ำแข็งแต่ผมก็มองว่าฟื้นพลังเด่นกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอเลนเนี่ยครับกระโดดไป หน้าบ้านศัตรูและพอเวลามันตายปุ๊บมันก็จะมีโอกาสที่จะฟื้นพร้อมกับเลือดอีก 70% เพื่อยืนขัดขวางศัตรูต่อนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อันดับ3กันต่อเลยดีกว่าครับ อันดับ3นะครับผมขอมอบให้กับบาวมายากลเลยนะครับบาวมายากลเป็นสายพลังธาตุแสงนะครับสกิล1ของมันเนี่ยดีมากๆเลยครับนั่นก็คือยกเลิกอมตะของศัตรูและก็สร้างความเสียหายถึง 4,000% โอ้โหฟังไม่ผิดหรอกครับ 4,000% ครับแถมยังทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังอีกแล้วก็ที่ไฮไลท์ไม่พอของสกิล1นั่นก็คือ cooldown สกิลเพียงแค่3วินาทีนั่นเองครับก็คือผมบอกเลยว่าแทบจะออกสกิลแบบบ่อยๆโดยที่ไม่ต้องใช้ตัว reset สกิลเลยนะครับความกว้างของสกิลนี้นะครับก็จะอยู่ที่450จุดโอ้โหฟังแค่นี้ คิดว่าโกงหรือยังครับสมาชิกลองฟังสิครับยกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย 4,000 ทำให้ศัตรูกระเด็น cooldown แค่3วิแล้วก็ความกว้างอยู่ที่450จุดถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับส่วนสกิล2ของมันนะครับก็คือเพิ่มพลังชีวิตถึง 500% แล้วก็ต้านทักษะอีก 50% แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตถึง 80% ของพลังชีวิตต่อ1วินาทีเป็นเวลา7วินะครับสกิลนี้ความกว้างอยู่ที่400จุดโอ้โห ตัวอะไรมันจะแบบดีได้ขนาดนี้นะครับ ทั้งสกิลดีแล้วก็แถมยัง buff กว้างโจมตีกว้างอีก โอ้โห ผมบอกเลยว่าแร่ที่เสียไป 2,410 นี่ถือว่าคุ้มมากๆกับสกิลที่ได้มาแล้วก็ความอึดของมันนะครับ ตัวนี้ถือว่าอึดมากๆเลยนะครับ สกิลติดตัวของมันก็คือ last attack นะครับ ก็คือการที่เรนเจอร์ตัวนี้ตายก็จะสุ่มติดสกิล1ไม่ก็สกิล2สักสกิลขึ้นมาใช้งานก่อนมันตายนะครับ ส่วนสกิลที่2นะครับก็คือตัวหนืดนะครับ ถ้าเกิดมายากลปล่อยออกมาเยอะๆเนี่ยก็จะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยปล่อยเรนเจอร์ได้ช้าลงนั่นเองครับ และตัวนี้สามารถอัพขึ้นเป็น 9 ดาวเพื่อเอาความสามารถเจ๋งๆ อย่างการสร้างร่างโคลนนะครับ ก็คือการปล่อยเรนเจอร์1ครั้งมีโอกาสที่เรนเจอร์จะออกมาพร้อมกันถึง 2 ตัวนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันมี combo ตัวหนืดแล้วมันยังสามารถปล่อยออกมาได้ถึง 2 ตัวภายในการเรียกเพียงแค่ 1 ครั้งสมาชิกลองจินตนาการภาพดูสิครับว่าเรนเจอร์ที่สมาชิกปล่อยเนี่ยมันจะหนืดขนาดไหนถ้าโดนมายากลลึกลับเนี่ยปล่อยออกมาเยอะๆนะครับตัวนี้ผมก็เลยให้มันเป็นอันดับ 3 ได้แบบคู่ควรมากๆเลยนะครับ และต่อไปเราไปดูกันที่อันดับ 2 กันเลยดีกว่าครับ อันดับ 2 ของเราจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือแซลลี่นาฬิกาปู่นะครับ เป็นสายพลังธาตุมืด ใช้แร่อยู่เพียงแค่ 1,500 ซึ่งถือว่าน้อยมากๆสำหรับร่าง 9 ดาวนะครับ สกิลแรกนะครับ เป็นสกิล damage ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูทำให้ศัตรูชะงักแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,400% นะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับจะไม่มียกเลิกอมตะนะครับ สกิลนี้มีความกว้างอยู่ที่ 330 จุดนะครับซึ่งถือว่าธรรมดา ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่สกิลหลักอยู่แล้วสกิล1ของมัน สกิล2นะครับผมมองว่าเป็นสกิลหลักเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ buff อมตะเพิ่มพลังชีวิต 500% แล้วก็ buff วิ่งถึง 180% อย่างที่ผมบอกว่าสายพลังเนี่ยผมอยากให้เป็นตัวที่พาเพื่อนๆวิ่งเข้าตำแหน่งเร็วๆนะครับอย่างที่ผมบอกว่าทำไมถึงอยากให้เป็นสายพลัง เพราะว่าถึงเพื่อนๆจะวิ่งไปเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลองคิดสภาพนะครับ ถ้าเกิดเป็นว่องไวหรือเป็นไหวพริบนะครับ ที่มันบางๆ แล้วไปยืนเข้าตำแหน่งก่อน แต่ศัตรูเดินมาถึงว่องไวกับไหวพริบเราแล้ว โอ้โหหายนะเกิดแน่ๆเลยครับ ผมก็เลยอยากให้สายพลังเนี่ยเป็นสายที่พาเพื่อนวิ่งแล้วก็เอาตัวเองไปค้ำหน้าก่อนนะครับ ผมก็เลยมองว่าตัวที่มี buff วิ่งนะครับ ผมก็เลยแบบให้อันดับมันดีนิดนึง เพราะว่ามันจะพาเพื่อนเข้าตำแหน่งได้อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ สกิลนี้มีความกว้างอยู่ที่ 400 จุด ซึ่งถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะครับ เป็นสกิลที่ buff กว้างมากๆส่วนสกิลติดตัวนะครับ เป็นสกิลต่อต้านการเปลี่ยนสภาพนะครับ ก็คือเจมมืดสาบแล้วมันจะไม่กลายเป็นหินนั่นเอง หรือไม่ก็เป็นบอส CEO เนี่ยเวลาสาบไปปุ๊บไอ้ตัวนี้มันก็จะไม่กลายเป็นกล่องกระดาษนะครับ ส่วนสกิล hyper ของมันนั่นก็คือขัดขวางการสร้างเรนเจอร์ของศัตรูก็คือการที่ปล่อยแซลลี่นาฬิกาปู่ออกมาเยอะๆนะครับมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยปล่อยตัวได้ช้าลงนะครับและตัวนี้สามารถอัพขึ้นเป็น9ดาวเพื่อเอาความสามารถหยุดเวลานะครับความสามารถเนี่ยที่เด่นๆนะครับก็จะมีอยู่2อันนั้นก็คือสร้างร่างโคลนแต่หยุดกับหยุดเวลานะครับแต่ต้องบอกเลยว่า meta นี้นะครับจะบอกว่าทุกคนเนี่ยรีหาค่าที่เป็นหยุดเวลา5วินาทีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ผมก็มองว่าถ้าเกิดได้อันใดอันหนึ่งมาเนี่ยก็นำมาใช้ได้เลยครับไม่ต้องเสียตั๋ว reset ไปรีนะครับเพราะว่าตั๋วเนี่ยค่อนข้างจะหายากมากๆแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการหยุด5วิจริงๆนะครับก็บอกเลยว่ากิเลสย่อมระงับด้วยการเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนให้มันได้เพราะเราอยากได้เราก็ต้องเปลี่ยนให้ได้นะครับแซลลี่นาฬิกาปู่อันดับ2ของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอันดับ1ของเราก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแซลลี่นาฬิกาปู่ของเรานั่นเองครับนั่นก็คือบราวอนูบิสนะครับทำไมผมถึงให้บราวอนูบิสเป็นอันดับที่1นะครับลองมาดูกันดีกว่าอนูบิสนะครับเป็นสายพลังธาตุแสงนะครับใช้แร่อยู่ที่ 1,810 ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับใส่ลดแร่ยังแต่โห ขอบอกเลยว่าใส่ลดแร่2จุดก็นำมาใช้ได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดมีลดแร่3จุดนี่ก็จะดีมากๆครับสกิล1ของมันนะครับก็คือ buff วิ่งแล้วก็ buff หลบทักษะ40แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตอีก40นะครับมีความกว้างสกิลอยู่ที่350จุดนะครับผมก็มองว่าเป็นความกว้างที่มาตรฐานปกติทั่วไปนะครับส่วนสกิลที่2นะครับก็คือการสร้างโรงฟาโรยกเลิกอมตะของศัตรูนะครับแล้วโรงฟาโรไม่ใช่สร้างแค่1แต่สร้างถึง2เลยนะครับแถมโรงของมันยังต่อต้านพายุหิมะอีกนะครับ แล้วก็สกิล ติดตัวนั่นก็คือ last attack นะครับก็คือถ้าเกิดบาวอนุบิสตายนะครับมันก็จะสุ่มติดสกิลขึ้นมา1สกิลนะครับและสกิล hyper ของมันก็คือ Ranger หนืดนะครับก็คือปล่อยตัวหนืดถ้าเกิดตัวนี้ปล่อยออกมาเยอะๆบาวอนุบิสปล่อยออกมาเยอะๆ Ranger ของศัตรูก็จะหนืดลงนะครับก็คือปล่อยตัวได้ช้าลงนั่นเองครับและสามารถอัพขึ้นเป็น9ดาวเพื่อเอาความสามารถสร้างร่างโคลนหรือแม้กระทั่งเพิ่มแร่300หน่วยนะครับแต่ว่าผมก็มองว่าถ้าเกิดจะคุ้มที่สุดนะครับก็สร้างร่างโคลนดีกว่าเอาสมาชิกลองคิดสภาพสิถ้าเกิดบาวอนุบิสออกมาพร้อมกันถึง2ตัวนะครับการสร้างโรงฟาโรของมันเนี่ยก็จะมีถึง4โรงเลยนะแถมบาวอนุบิสนะครับถ้ามันอัพขึ้นมาเป็น9ดาวผมจะให้ดูความพิเศษของบาวอนุบิสนะครับก็คือสกิลที่2นะครับมันจะอัตราการติดก็คือ 100% นะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์ เพิ่มอัตราการใช้สกิลมันก็จะใช้สกิล2อยู่ที่ 100% อยู่แล้ว โอ้โห แถมยังสร้างโรงฟาโรถึง2โรงแล้วก็กันพายุหิมะยกเลิกอมตะกว้างถึง 400 จุดนะครับ 400 จุดไม่ใช่เล่นๆนะ โดนล้างอมตะไปไกลมากเลยนะครับ ผมก็เลยให้บาวอนุบิสเนี่ยครับเป็นอันดับ1นะครับแล้วก็ระยะยืนมันอยู่ที่ 100 นะครับ โอ้โห ผมก็ยอมรับจริงๆว่ามันยืนอยู่ที่จุด 100 แต่ว่าโรงฟาโรของมันเนี่ย มันไปค้ำหน้ามากกว่านั้นอีก ผมก็เลยให้อนุบิสเนี่ยเป็นตัวยืนที่ดีมากๆเลยนะครับ แถมยังมี buff วิ่งแล้วก็มีฮิวเลือดให้กับเรนเจอร์พรรคพวกเราอีกนะครับ ก็คือเรนเจอร์ของเราเนี่ยก็จะสามารถเข้าตำแหน่งได้เร็วแถมเข้าตำแหน่งไปพร้อมกับอัตราหลบทักษะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต ผมก็บอกเลยว่าการเข้า ตำแหน่งของเรนเจอร์พรรคพวกฝ่ายเราเนี่ยก็จะมีคุณภาพมากขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับการจัดอันดับเรนเจอร์ในครั้งนี้นะครับ สมาชิกท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรจะเห็นต่างหรือเห็นด้วยเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ แต่ขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับ TanThames ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย